รุ่งศิษย์ครูโนชครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็มา สองสามอาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่เกาะสมุยปันชิตมวยไทยยิม
อยู่ที่ใต้เลยเนาะมีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ก็มีพี่ประกาศสิทธิ์แล้วก็หนุ่มปากีเพื่อนๆในค่าย
ก็ส่วนตัวในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุยี่สิบเจ็ดปี
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบห้าหรือมากขึ้นครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่า
แล้ววันนี้เราเจอรุ่นน้องเนาะเพชรฉายแสง
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยน้องเข้ามาปะ
ก็ได้ดูบ้างครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็มวย ฝีมือเตะซ้าย
อืมแล้ว
ซ้ายจัดจ้าน
วันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็บังแข้งซ้ายได้เดินเรื่อยๆครับ
อ่าไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยไปที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
เปเดชเพชร
แพ้เดชเพชรมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
รอตามไป วันนั้นต่อยร้อยสิบร้อยสิบแปดอ่ะ
ร้อยแล้ววันนี้ต่อยร้อย
สิบหกครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงน้ำหนัก
เกินอยู่จุดเก้า
สบายสบายร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดเลยเปล่า
แจ้งเกิด
ต้องเกิดแล้วนะอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ครับ ประมาณร้อยกว่าครั้งครับ
ร้อยไฟต์เราเป็นคนจังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ว่าพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอน
โอเคขอบใจมากน้องชายครับผม